Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on
ทำความสะอาดประมาณนี้นะผักเสียน ล้างน้ำแรกจะต้องล้างน้ำสอง เนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็มันหญ้าใบเก่ามันละพี่น้อง น้ำแรกผ่านไปแล้วค่ะแล้วก็พักอันนี้แช่น้ำแช่น้ำไว้แล้วที่ล้างอีก นะ ผักสลัดแซ่บนัวของเราพี่น้องคะเห็นบ่ โอ้ย เทบัวลงไปน้ำกันแล้วก็แยก เก็บแยกออกเนาะค่ะ เก็บมาแล้วต้องเฝ้าเฮ็ดไว้ค่ะพี่น้อง รอบไหนเดี๋ยวก็ลง ถังขยะเนาะ เช็ดมือกัน <laughs> ไปใช้บ่ได้ <laughs> ล้างน้ำที่สอง เอาก็บัวลงเลยเนาะ เพราะว่าต้องทำความสะอาดอ่างก่อนเด้ <laughs> มีแต่ขี้ดินค่ะ แล้วก็สิกดอันนี้ลงไปให้น้ำมันขังล้างออกอีกเนาะค่ะ เห็นน้ำบ่พี่น้อง <laughs> นี่ ดูชัดๆเนาะ ล้างน้ำ น้ำสอง ก็เอา น้ำประมาณอุ่นๆนี่แหละพี่น้องก็เอาเกลือลงไปเนาะ เกลือลงไป มาเนี่ยก็ได้กับปุกหน่อยนึง เนาะ คั่นแล้วได้ปั่นนึง คือเก่าละ <laughs> อ่าแต่สิบ่คั่นให้พี่น้องเบิ่งเด้อเคยคั่นแล้วเนาะ สูตรเดิม คั่นจนมัน เป็นข้ามือผลละพี่น้องแล้วได้สิตัดคอพวกนี้ออกมาตัดคอคอพวกนี้มันออก เนาะ น้ำเกลือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตัดออกแล้วก็สิ ล้างแช่ไว้ อีกจักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมา คั้นเนาะ เยี่ยม แซ่บอีหลีค่ะบัดของมันอ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ท้องใส่บ่ค่อยมักสมหลายเนาะแต่สิบ่เฮ็ดเอ่อโดน มือเดียวเนาะ กินโลดเนาะปลาน้ำบ่พี่น้อง นี่ค่ะน้ำที่สองเนาะแช่ไว้ เดี๋ยวสิตัดอันพวกคอคอนี่ออก เพราะ สิ่งสกปรกมันออกได้เนาะ นั่นเขาก็จะ คั่น นี่น้ำสองนะพี่น้อง น้ำสองนี่ยัง ยังมี หญ้าติดอยู่เนาะ น้ำอุ่นๆน่ะนั่นแช่ เพราะ เกลือมันจะได้ละลายน้ำเนาะกันน้ำเย็นหลายมันเกลือมันบ่ละลายมันก็ นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิแต่งเอา อันแก่ๆมันออกเนาะ แล้วก็สิเอาคอนี่มันออกเนี่ยเอา จุกมันออกเนาะ ว่านะบ่ ก็สิได้กินแซ่บกินหัวเนี่ยจุกแบบนี้เนาะเราต้องปาด ไปแล้วค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ สองอย่างของเราผัก ขั้นล่างน้ำออกแล้วค่ะ นี่นี่ก็สิ ใส่เกลือขั้น แช่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง ใส่กระปุก มื้อนี้ได้หลายเติบดูได้ยุ่มใหญ่นะ ต้มน้ำเช้าเขาอยู่เอ้ยต้มเอาข้าวเย็นต้มเนาะ ว่าสิบ่คั่นให้เบิ่งดอกคั่นให้เบิ่งนิดหน่อยเนาะก็เป็นพิธีค่ะ อืม ถ้าได้กินมื้อแลงนะ <laughs> คั่นโดนๆ กินมื้อแลงกับอื่นพี่น้อง โดน ล้างน้ำออก ปั้นน้ำออก นะคะ อืม มันสิเริ่มมีกลิ่นหอมผักเสี้ยนนะเด้เพราะว่า มันเริ่มเป็นช่อเนาะชุดนี้สิ เริ่มเริ่มมีกลิ่นฉุนต้องล้างหลายๆน้ำ ปั้นออก ก็บ่ฉุนค่ะสำหรับคนบ่มักฉุนบ่กินฉุนเนาะค่ะ กินผักเสี้ยนเนาะ แต่ว่าเขาบ่บ่ฉุน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผักเสี้ยนผักเสี้ยนเดนมาร์กเนี่ย มันกรอบค่ะมันมันบ่เหนียวคือคือผักเสี้ยนเมืองไทยเด้อค่ะกินง่ายค่ะมันกรอบค่ะ อืม ผักเสี้ยนดอง เนาะ ตาแซ่บบ่พี่น้องอืม น้ำเริ่มออกมาแล้วขยำขยำขนาดปั้นจนสะเด็ดน้ำแล้วเด้อนี่ คั่น อืม นี่ก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วเนาะค่ะ แล้วต้ม ให้มันมีสีสันสีนัวๆขุ่นๆก็เนาะ แล้วก็สิปิดไว้ น้ำเย็นแล้วค่อยเอาไปเทใส่ผักเสี้ยน เนาะค่ะกรองต้องกรองกรองเอาเข่าเม็ดเข่าออกน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวที่แล้วบ่ได้กรองให้เบิ่ง <laughs> อ่ะ เบิ่งงวดนี้ล่ะสิกรองให้พี่น้องเทใส่เนาะให้มันเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเดือดอีกจักหน่อยก็สิปิดไว้เนาะ เย็นแล้ว พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะ ผักเสี้ยนดองสมบูรณ์ ก็กินวันเดียว นะคะ